สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
พบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงในช่วงดวงประจำสัปดาห์ครับ
ค่ะรู้ลึกรู้จริงแม่นยำค่ะ
กับผมอาจารย์กฤษณะ ภูสิทธิอุดมนะครับ
ค่ะ
เทปนี้นะครับก็จะเป็นดวงประจำสัปดาห์ซึ่งเป็นสัปดาห์ที่มีความสำคัญมาก
อืม
นะเป็นช่วงสัปดาห์วันที่6กันยาถึง12กันยา แล้ววันที่สำคัญมากก็คือวันที่10กันยานี้นะครับ10 กันยาเป็นวันที่พระราหูจะย้ายราศี
อ๋อ ค่ะ
นะ การย้ายราศีครั้งนี้จะมีผลต่อทุกลัคนา ในรอบ18ปี นะและพระราหูเนี่ยนะครับหลายท่านที่ได้ชมคลิปกันมาตลอดก็น่าจะรู้แล้วว่า พระราหูเนี่ยเรียกว่าเป็นดาว ใหญ่หนึ่งดวงที่มีความสำคัญชนิดที่ว่า พลิกชะตานะพลิกจากยาจกเป็นมหาเศรษฐี และพลิกจากมหาเศรษฐีเป็นยาจกได้เลย นะขนาดนั้นเลยนะครับฉะนั้นสัปดาห์นี้เนี่ย
ครับ
เชื่อว่า หลายวัดทีเดียวนะแต่ไม่รู้กรมการศาสนาก็จะห้ามหรือยังเพราะมีปีหนึ่งที่เขาบอกว่าให้เอาองค์เทพออกจากวัดให้หมดนะเพราะว่ามันจะมีการจัดพิธีไหว้พระราหูอะไรเยอะแยะไปหมดนะ
อืม อืม ครับ
ผมเชื่อว่า ท่านที่ชมรายการอยู่อาจจะมีใครเคยไปไหว้พระราหูกันบ้างแล้วนะ
อืม
พี่หน่อยเคยไหมครับไหว้พระราหู
เคยค่ะเคยค่ะ
นะเคยใช่ไหมน้องแบงค์เคยไหม
เคยครับแต่ว่าเขาจัดอยู่ตลอดนะแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นทุกช่วงหรือเปล่า
อ๋อเหรอ คือผมก็พูดออกตัวไว้ก่อนนะตามศรัทธาของแต่ละคนใครอยากไหว้ก็ไหว้นะ
ครับ
ผมไม่ได้บอกว่า ท่านต้องมาไหว้พระราหูกันนะคืออันนี้ผมไม่เคยพูดนะ
อืม
เพราะว่า ในสายครูบาอาจารย์ผมนะ
ครับ
คือเมื่อก่อนที่ผมจะเจอก่อนที่ผมจะได้พบหลวงปู่เทพโลกุดร ผมตะลุยทุกที่ ทั่วประเทศ
ครับ
1,000 กิโลก็ไปมาแล้วไปมันทุกที่นะไหว้ทุกอย่างแต่หลังจากนี้ก็อ๋อรู้แล้วว่าต้องทำยังไงนะอันนี้ก็พูดให้ฟังส่วนใครอยากจะไปไหว้เพราะมีคนเริ่มถามผมแล้วนะไหว้พระราหูยังไงต้องเตรียมของอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
ถ้าเป็นผมนะถ้าผมจะบอกในเทปนี้เลยก็ เตรียมธูป9ดอก เทียน2เล่มพวงมาลัย1พวยแล้วก็ ระลึกถึงหลวงปู่เทพโลกอุดรเอาแค่นี้เลย
อือฮึ
นะแล้วเดี๋ยวก็ทำตามแต่ละลัคนาที่ผมจะบอกไปเนี่ยท่านนึกถึงหลวงปู่เทพโลกอุดรทำ358ให้คล่องๆอุทิศบุญถึงหลวงปู่เทพแค่นี้แหละ เจ๋งที่สุดแล้วนะ อ้าวสัปดาห์นี้ วันที่6กันยาถึง12กันยานะครับ คนที่เกิดวันจันทร์นะลัคนาสถิตกรกฎหรือ จันทร์กุมลัก
ครับ
นะ เนี่ยนะลัคนาสถิตกรกฎเนี่ยนะครับ จันทร์กุมลักเกิดวันจันทร์นะอันนี้แยกกันนะไม่ใช่ว่าต้องเอามาว่าทุกคนต้องเป็นอย่างนี้นะ เรียกว่าเป็นสัปดาห์แห่งการจัดการ นะ พอพระราหูย้ายปั๊บ มันจะเข้าที่เข้าทางจัดเหมือนจัดลิ้นชักเลยจัดตรงนี้ใส่นี้จัดเอกสารจัดนู่นจัดนี่จัดการ
ครับ
ปัญหาค้างเก่า ให้มันสิ้นไป
ก็คือสัปดาห์นี้จัดการหมด
จัดการสูญสิ้นสบายใจแล้วให้อดทนนะอย่าใช้อารมณ์ให้มันใช้การเจรจา
อืม
ถ้อยทีถ้อยอาศัยนะอย่าไปปะทะกับใครอย่าโมโหใส่ใครเพราะถ้าท่านไปปะทะคือท่านแพ้ โอเคไหมอันนี้นะนี่ผมพูดเป็นเทคนิคเอาไว้ให้อย่าไปเถียงอย่าไปใช้อารมณ์อย่าไปอะไรเพราะถ้าไปทำในวันนี้ท่านแพ้นะ
ครับ
ฉะนั้นในสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์สงบนะสงบแล้วก็อดทนในการแก้ไขปัญหาจัดการนู่นนี่นั่นนั่นนู่นนี่นะครับเดี๋ยวพอพระราหูย้ายไปแล้วก็อย่างที่เคยบอกเอาไว้ว่า ดาวประจำตัวดาวในชะตากำเนิดของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ครับ
บางคนพลิกดีไปเลยนะบางคนที่ผมบอกโอ้ยย้ายแล้วจะดีลัคนานี้ดีแต่บางทีมันอาจจะไม่ดีก็ได้เพราะดาวในชะตากำเนิดของท่านมันต้องดูตำแหน่งว่าเป็นอย่างไรบางคนผมบอกว่าอันนี้ลัคนานี้จะดีแต่พอย้ายปุ๊บผ่าตัดเลยก็มีอะไรเงี้ยนะเพิ่งมีคนมาดูดวงกับผมอะไรเงี้ยนะอย่างเงี้ยอ้าว อันนี้วันจันทร์นะ อังคารลัคนาสถิตเมษและพิจิก
ครับ
นะอันนี้ก็มีน้องแบงค์เลยนะน้องแบงค์นะ สัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์นะทุกลัคนาราศีเลยนะ มันจะอยู่ในช่วงถีบ อยู่ในช่วงถีบนะ
อืม ครับ
ฉะนั้นมีโอกาสเดินทางไกลแบบปุ๊บปั๊บ นะเนี่ยมีแน่ๆเลยนะ แล้วก็จะมีโชคมีลาภจากการเดินทางไกล นะมีโชคมีลาภเลยนะ ระวังของหาย ระหว่างการเดินทาง
อือฮึ เพราะฉะนั้นอย่ามาฝากของกับผม
ฉะนั้นเตรียมตัวเลยเนี่ย
<laughs> ครับ
วิชาโหราศาสตร์มันดีอย่างนี้ถ้าเรารู้ล่วงหน้า
อ่า ครับ
เวลาแบงค์แพ็คกระเป๋าเก็บอะไรทำ checklist ก็ได้ท่องเลย
ครับ
นะพอเราจะเก็บไปเก็บกลับเราเปิด checklist ดูมองที่มันอยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหมไม่งั้นของมันจะหายนะ
ครับ
แล้วก็ให้เชื่อมั่นในตนเองนะครับสัปดาห์นี้เนี่ยมันจะ เรียกว่าจะมีสิ่งดีๆนะจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตแล้ว
ครับ
พอพระราหูย้ายไปปุ๊บเนี่ยโดยเฉพาะลัคนาสถิตพิจิกเนี่ยพระราหูมะเร็งดวงชะตานะ
อือฮึ
ฉะนั้นมันก็ต้องดูดาวในชะตากำเนิดของแต่ละคนว่าจังหวะที่ดาวพระราหูเข้ามาแล้วเนี่ย
ครับ
มันมีอะไรไปรับไปเล็งไปโยกอยู่ไหมแค่นั้นเองแต่ถ้าเป็นดาวจรเนี่ยดาวจรเนี่ยนะ
ครับ
มันก็จะย้ายอย่างนี้แล้วจะเกิดดีนะครับเกิดเรื่องดีนะอ้าว วันพุธนะนี่พุธกลางวันนะพุธกลางวันพุธแล้วก็ลัคนาสถิตเมถุนลัคนาสถิตกันนะอันนี้ที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วบอกว่า มันจะโดนกระโดดถีบเลยนะ อันนี้ก็เตรียมตัวนะเตรียมตัวที่จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตนะครับตำแหน่งดาวของตัวเองก็เรียกว่าเป็นมหาอุดอยู่ด้วยมหาอุดหมายถึง OR มาก
อืม
นะ OR มากนะพี่หน่อยนี่ก็เกิดวันพุธใช่ไหม
ค่ะ
เกิดวันพุธนะมันก็จะมีส่วนเกี่ยวข้องนะ
ครับ
เรียกว่า จะพบเจอผู้คนมากมาย
อือฮึ
นะ เข้ามาหามาคุยได้พบเจอได้คุยแล้วเกิดเป็นโชคลาภนะ
ครับ
ได้พูดคุย ได้สิ่งใหม่ๆในชีวิตมีการเดินทางอย่างกระทันหันเช่นกันนะแล้วก็ การไปพบไปเจอไปพูดไปคุยมันเกิดความเมตตาทั้งนั้นเลย
อือฮึ
นะอันนี้พอดาวพระราหูย้ายนะจะเกิดไปในทิศทางนี้ผมเคยบอกเอาไว้ว่า ชาวลัคนาสถิตกันสถิตเมถุนนะ มันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าเปรียบเสมือนท่านเป็นดาวฤกษ์ เกิดแสงในตนเองนะพอมันเกิดแสงในตนเองขึ้นมาแล้วเนี่ยนะ อย่าหลีแสงตัวเองเพียงเพราะคนอื่นเขาแสบตาโอเคไหมมันต้องอย่างนี้ มันจะมีสิ่งดีๆในชีวิตนะครับ
ครับ
อ้าว คนเกิดพฤหัสนะพฤหัสหรือลัคนาสถิตมีนและธนูนะมีนและธนูนะมีนและธนู พอพระราหูย้ายปั๊บ
อือฮึ
โอ้โหคราวนี้นะปลอดโปร่งโล่งสบาย นะปลอดโปร่งอะนะ โล่งสบายสบายใจ ชีวิตมีทิศทางนะแล้วก็ จะมีการเดินทาง เน้นนะให้ไปเที่ยว
อืม
เน้นเดินทางไปเที่ยว
ครับ
แต่ของแบงค์นี่ออกแนวเดินทางไปทำงาน
ครับ
นะ อันนี้จะเดินทางไปเที่ยว นะแล้วก็ไป refresh ตัวเอง reset กด reset เลย
ครับ
นะกด reset ให้สบายใจเพราะว่าลัคนาธนูเองก็ พระเสาร์ก็ ยังอยู่แต่ว่าคราวนี้ให้คุณแล้ว นะส่วนพระราหูย้ายออกแล้วโอ้สบายแล้วคราวนี้นะชีวิตเปลี่ยนใหม่ ทิศทางใหม่ชีวิตเปลี่ยนใหม่
อือฮึ
นะแล้วก็ไปมีความสุขได้นะ ต่อไปนะครับ คนเกิดวันศุกร์ลัคนาสถิตตุลและพฤษภ นะ พฤษภนี่ก็คือพระราหูไปเข้า นะ พระราหูเข้านะแต่ดาวประจำตัวคือดาวพระศุกร์ดาวพระศุกร์เดินดีอยู่ในตำแหน่งราชาโชค
ครับ
นะราชาโชคนะครับพออยู่ในตำแหน่งราชาโชคปั๊บเนี่ยนะ ตำแหน่งตัวเองมันดีอ่ะนะฉะนั้นเวลาพระราหูเข้าไปแล้วก็อย่างที่บอกมันต้องดูดาวในชะตากำเนิดว่าใครเป็นยังไงกันบ้าง แต่อันนี้ดาวจรเนี่ยตำแหน่งมันดีก็คือตัวตนเนี่ยมีตำแหน่งเป็นราชาโชคนะครับฉะนั้นจะมีผู้ใหญ่ให้คุณผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่ให้ความเมตตานะแล้วก็มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเกื้อหนุนชะตามีโชคมีลาภนะคิดการใดที่ เป็นการที่ทำไม่เบียดเบียนใคร
ครับ
ประกอบด้วยธรรมะอย่างนี้นะโอ้โหท่านจะสำเร็จลุล่วงเลยนะสำเร็จลุล่วงเรียกว่า มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะมีโภคทรัพย์ในชะตามีโชคมีลาภด้วยอันนี้คือ
ครับ
วันศุกร์นะ ต่อไป วันเสาร์ ลัคนาสถิต มังกร และก็คนที่มีเสากุมลัก
ครับ
พี่หน่อยนี่เสากุมลักใช่ไหม
อืมผิดตลอดเลยอาจารย์
เอาเหรอไม่ใช่เหรอเสาเป็นตนุเศษ
ค่ะ
อ้าวเนี่ยกลุ่มเดียวกัน สัปดาห์นี้นะผมจะให้อย่างนี้ กลุ่มนี้นะ จะมีการถีบสองเด้ง ฟังให้ดีนะ เฉพาะกลุ่มนี้ จะมีการถีบสองเด้ง นะ รวมถึงคนที่ลัคนาสถิตธนูด้วยนะ ยังพ่วงอยู่นิดนึงนะพ่วงอยู่
ถีบสองเด้ง
มีถีบสองครั้ง
ครับ
ในสัปดาห์นี้นะฉะนั้นต้องตั้งสติดีๆนะ เป็นจังหวะที่จะมีดาวถีบสองจังหวะ นะครับ คนธนูด้วยนะคนธนูด้วยนะเมื่อกี้พูดเลยไปนิดนึงตอนวันพฤหัสให้โล่งได้นะแต่คนที่มีเสากุมลักษณ์นะคนที่มีเสาเป็นตนุเศษหรือลัคนาสถิตมังกรและก็ร่วมถึงธนูนิดนึงนะครับ
ครับ ครับ
ถีบสองครั้ง นะจังหวะในสัปดาห์นี้เลยฉะนั้นตั้งสติดีๆนะ สงบเสงี่ยมกายวาจาใจนะอย่าทำอะไรที่มันผิดพลาดนะหรืออย่าทำอะไรโลดโผน
อือฮึ
นะมีหลายท่านนะที่เริ่มถีบกันแล้วนะเริ่มถีบกันแล้วนะพี่หน่อยนี่ก็พี่หน่อยจะมีตอบสนองกับดาวถีบบ่อยมากเลยนะพี่หน่อยรู้ตัวไหมเนี่ย นะเวลาดาวเขาจะถีบพี่หน่อยถีบก่อนเลยนะ
ครับ
เนี่ยดาวจะเริ่มถีบพี่หน่อยก็จะเริ่มถีบคนรอบข้างนะครับมันจะเป็นอย่างนี้นะฉะนั้นให้ตั้งสติดีๆสวดมนต์นะสวดมนต์ทำสมาธินะโดยเฉพาะใครที่จะไปหาหมอ
ครับ
มันจะไม่จบ ผมบอกไว้งี้นะฉะนั้นลัคนามังกรเสาเป็นตนุเศษเสากุมลักษ์นะ ใครจะไปหาหมอเลื่อนสัปดาห์ก็ได้ นะเพราะสมมติถ้าไปสัปดาห์นี้มันจะไม่จบ
อืม
อยู่ในช่วงถีบ นี่บอกเตือนเอาไว้เลยเพราะว่ารู้ไหมเกิดอะไรขึ้นเลขาผมเองน้องอุ้มนี่แหละผมบอกเขาไว้ล่วงหน้า ว่าเลื่อนได้ไหมเขาบอกเลื่อนไม่ได้แล้วแล้วก็ไม่ยอมทำตามพอทำตามเรียบร้อย แค่ทำฟันอย่างเดียวโดนไป 30,000 แล้วไม่จบไม่สิ้น
ครับ
แล้วก่อนผมขึ้นมาอัดรายการผมก็โทรไปบอกเลขาผมอีกว่า วันนี้เลื่อนเถอะอย่าไปเลยถ้าไปอีกมันยังอยู่ในช่วงถีบ เขาก็บอกว่าต้องไปแต่ผมก็บอกเดี๋ยวมันจะไม่จบเดี๋ยวมันจะมีอีกเนี่ยมันจะเป็นเช่นนี้นะ เอ้า คนที่เกิดวันอาทิตย์ลัคนาสถิตสิงห์นะ เป็นสัปดาห์แห่งการบ้าพลัง
อืม
ในเรื่องของการทำงานงานจะดีงานชุกงานจะโอ้โหจัดการโดดเด่นเป็นดาวจรัสแสงนะลงตัวเข้าที่เข้าทางจัดการภาระหน้าที่ต่างๆได้ดีนะเรียกว่าเป็นภารกิจเป็น
ครับ
mission ของเรานะให้เราได้จัดการงานต่างๆดีมากนะในสัปดาห์นี้ท่านก็ไปจัดการงานเน้นไปเรื่องงานเน้นอะไรจัดการให้มันดีนะ
ครับ
เอาคนเกิดวันพุธกลางคืนลัคนาสถิตกุมอันนี้ผมเคยบอกไปแล้วนะ เคยบอกไปแล้วว่าให้ถือศีล8รอเลยตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วผมบอกว่าตั้งแต่วันที่1ยันวันที่10ท่านถือศีล8รอเลยนะเพราะว่า ดาวพระราหูเป็นดาวประจำตัวนะครับของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนลัคนาสถิตกุมนะกลุ่มคนที่มีพระราหูกุมลักษ์ทั้งหลายนะครับท่านควรถือศีล8รอไว้เลย นะศีล8จะช่วยให้มีสติไวขึ้นนะรู้นะแล้วก็ลดละเลิกอย่างนี้นะครับให้มันดีขึ้น
ถือ
ฉะนั้น
อืมถือไว้รอล่วงหน้าเลยใช่ไหมครับอย่างนี้
ล่วงหน้านะตั้งแต่เทปสัปดาห์ที่แล้วผมก็บอกไปแล้วมันยังอยู่ในช่วง10วัน ถือล่วงหน้านะ ส่วนใครจะไปไหว้จะอะไรก็แล้วแต่จะคิดเอานะแล้วแต่ผมไม่ได้ แนะนำว่าจะต้องหูไปหาของดำต้องขับรถไปวัดนั้นวัดนี้ขับไปหลายจังหวัดไปทำนั่นทำนี่ก็ตามแต่ที่ท่านจะอยากจะทำนะแต่ถ้าผมแนะนำผมก็ให้ท่านอธิษฐานจิตนะครับถึงหลวงปู่เทพโลกอุดรบูชาหลวงปู่เทพโลกอุดรเทียน2เล่มนะครับธูป9ดอกนะ
ครับ
พวงมาลัย1พวงก็ได้ใครจะถวายเป็นดอกบัวใครจะอะไรเนี่ยแล้วท่านก็ ยกพานถวายหลวงปู่เทพโลกอุดรอธิษฐานจิตถึงท่านอุทิศบุญเลย
ครับ
นะทำ358ให้ถูกต้องนะแค่นี้เองนะแล้วคนที่ เกิดวันพุธกลางคืนลัคนาสถิตกุมอย่างนี้นะครับก็อธิษฐานจิตไปนะ พลิกชะตาได้นะจากจะมีอะไรจะไม่ดีมันจะดีขึ้นได้นะครับ วันนี้ก็ครบถ้วนนะครับของสัปดาห์วันที่6กันยาถึง12กันยาขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะ ภูสิทธ์อุดม และทาง Facebook เปิดดาวรู้ทันดวงครับ
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมมาพูดคุยกันใน Line Square นะคะ สอบถามลัคนานะคะ อย่าลืมส่งมาที่ @opendao ค่ะ แล้วก็ส่งข้อมูลนะคะ วันที่เกิดเดือนเกิดปีพศเกิด แล้วก็เวลาเกิดค่ะ
ถามลัคนาใครไม่รู้ลัคนาตัวเองท่านต้อง add Line add เท่านั้นนะ
ครับ
@opendao แล้วก็มาถามเดี๋ยวเราจะผูกให้ฟรีเลยนะครับอ้าววันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ